5 สัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังเข้าใจกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมากขึ้นค่ะ ข้อที่1นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณแตกต่างและพิเศษกว่าคนอื่นเสมอ คุณรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนใคร ทั้งมีความคิดเป็นของตัวเอง และมีการจินตนาการเป็นของตัวเอง คุณจะรู้สึกว่าตัวเองสุดยอดและพิเศษและแตกต่างจากคนอื่นๆอยู่เสมอค่ะ ทั้งในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ในเรื่องของคำพูด ในเรื่องของการแสดงออกต่างๆ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนพิเศษและวิเศษอยู่ตลอดเวลาค่ะ ข้อที่2นะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่อยากตัดสินคนอื่นในด้านเชิงลบ คุณไม่อยากจะยุ่งเรื่องของคนอื่นมากเกินไปกว่าเรื่องของคุณเลย คุณจะโฟกัสแต่เรื่องของคุณ เรื่องของคนอื่นคุณจะไว้ทีหลัง และคุณจะไม่สวมการเป็นบุคคลนั้นๆเด็ดขาด คุณจะไม่ตัดสินใครในเชิงลบ พูดง่ายๆเลยค่ะ คุณพยายามที่จะแบบโฟกัสเรื่องของตัวเองแล้วยุ่งเรื่องของคนอื่นให้น้อยลงนั่นเองค่ะ ข้อที่3ค่ะ คุณมักจะมีเวลาส่วนตัวมากๆที่เรียกว่าห่างจากครอบครัว ห่างจากลูก ห่างจากแฟน เวลาสั้นๆสักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมง เพื่อเอามาอ่านหนังสือ มาเรียนรู้ หรือมาสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือมานั่งทบทวนคิดเรื่องงานไอเดียต่างๆของคุณ คุณมักจะมีเวลาส่วนตัวที่แบบมากขึ้น เวลาวันละ1ชั่วโมงหรือวันละครึ่งชั่วโมง ที่ให้ทบทวนในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น และมีอะไรใหม่ๆ คุณได้จดบันทึก คุณได้อ่าน คุณได้หมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่คุณรักและหลงไหล คุณได้มีเวลาส่วนตัวมากขึ้น นั่นแปลว่าคุณกำลังเข้าถึงในเรื่องของจักรวาลมากขึ้นแล้วค่ะ ข้อที่4นะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณคุยกับตัวเอง สื่อสารกับตัวเองบ่อยมากขึ้นค่ะ เวลาที่เราคุยกับตัวเองสื่อสารกับตัวเองบ่อยมากขึ้น คุณจะได้คำตอบและคีย์สำคัญค่ะ และคำตอบนั้นจะชัดเจนและแม่นยำมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นแปลว่าคุณกำลังเข้าถึงกฎจักรวาลกฎแรงดูด หรือบางอย่างที่กำลังมาบอกคุณ แล้วคุณก็คุยกับตัวเองหรือโต้ตอบกับตัวเอง ไม่ใช่ว่าเราแบบจินตนาการแบบเพ้อฝันหรือใดก็ตามแต่เราทุกคนส่วนใหญ่คุยกับตัวเองอยู่แล้ว สังเกตได้เลยว่าเราจะมีเสียงสองเสียงในตัวเรานะคะ เวลาการคุยกับตัวเองบ่อยๆมากขึ้น ยิ่งทำให้คำตอบนั้นๆที่คุณต้องการ มันชัดเจนและแม่นยำมากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่5ค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มรักทุกอย่างรอบตัว เริ่มรักจักรวาลท้องฟ้าธรรมชาติ เริ่มรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีชีวิต คุณไม่ได้กำลังแบบมโนเพ้อฝันหรือเป็นบ้าในโลกของคุณไม่ใช่ค่ะ แต่การที่รักทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวนั่นแปลว่าคุณเริ่มเข้าใจในการสื่อสารทุกสิ่งทุกอย่างที่มาจากจักรวาล กฎแรงดูดกฎจักรวาลทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ การสื่อสารจากธรรมชาติ บางครั้งเราได้คำตอบจากธรรมชาติด้วยซ้ำ บางครั้งเรานั่งรับลมเย็นๆค่ะ เราก็ได้คำตอบจากลมที่พัดมา อันนี้คือถ้าใครเข้าใจกฎจักรวาลกฎแรงดูดฟังโค้ชมาถึงข้อ5 คุณจะรู้เลยว่าใช่ บางครั้งคำตอบก็ไม่ได้มาในรูปแบบของเสียง แต่มาในรูปแบบของการสัมผัสบางสิ่งบางอย่าง เป็นแรงสั่นสะเทือนหรือพลังงานที่กำลังบอกคุณว่าใช่ ทำแบบนั้นแหละถูกต้องแล้ว ใช่นี่แหละคือคำตอบที่คุณกำลังค้นหาอยู่ บางครั้งไม่ได้ผุดออกมาเป็นเสียง แต่มาผ่านความรู้สึก ผ่านแรงสั่นสะเทือนต่างๆ จากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นคุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณรักทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว และทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเป็นหนึ่งเดียวกัน โอเคค่ะ ถ้าสำหรับทุกท่านนะคะที่ฟังมาถึงคลิปนี้แล้วโค้ชหวังว่าทุกคนจะเข้าใจในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องพลังงาน และเป็นเรื่องที่จับต้องได้ เมื่อคุณพลังงานเท่าเทียมถึงสิ่งนั้น คุณจะสามารถมีสิ่งนั้นได้ตามที่คุณต้องการและปรารถนาค่ะโค้ชส่งคลิปนี้ถึงลูกศิษย์ลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ด้วยรักและส่งพลังโค้ชกุ๊กไก่สวัสดีค่ะ